ส่าเหล้าเลี้ยงวัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอาจารย์หนานต่อยนะครับ ได้ ไปสรรหาวัตถุดิบอาหารในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นของเหลือจากกระบวนการผลิตสุรานะครับ สุรากั่นชุมชนนี่แหละครับ ก็คือส่าเหล้านั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ผมได้ส่าเหล้ามา 4 ถังใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ เป็นพรรคพวก พี่น้องนะครับ ที่ รู้จักกันแล้วก็ เขา ทำโรงสุรากั่นชุมชนนะครับเขาโทรมาบอกว่ามีส่าเหล้าสามารถเอาไปให้วัวได้นะครับ ผมก็เลย เอารถไปบรรทุกมาครับ ได้มา 4 ถังครับท่านผู้ชมครับ 4 ถังใหญ่ ๆ เลยนะครับ วันแรกวัวไม่ค่อยกินครับท่านผู้ชม ซึ่ง ก็มีความพยายามนะครับ ในการที่จะ ทำให้วัวกิน <laughs> นั่นก็คือ การทำให้เขาอดก่อนครับ ให้เขาหิวจัดนะครับ ตอนแรกนี่หญ้าอุดมสมบูรณ์อาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ไม่ค่อยกินครับ ตอนนี้หลังจากที่ผมกลับจากโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้านะครับ กลับมาตักให้ตัวละ1ถังนะครับ1ถังสีนี่แหละครับ กินกันทุกตัวครับท่านผู้ชมครับ น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการนำวัตถุดิบอาหารในท้องถิ่นนะครับ ที่เหลือใช้นำมาเลี้ยงวัวได้อีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือส่าเหล้านะครับ ซึ่งจากการศึกษาของผมนะครับ ผมพยายามศึกษาค้นคว้าจากตำรับตำราพบว่าส่าเหล้าเนี่ยมีปริมาณโปรตีนประมาณ 16% ด้วยกันนะครับ ประมาณ 16% ครับท่านผู้ชม นี่เป็นกรณีส่าเหล้าที่ผสมรวมกันกับน้ำนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นส่าเหล้าที่เป็น เขา นำไปตากแห้งนะครับ ได้กากใยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีปริมาณโปรตีนประมาณ 20% นะครับ ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือคุณประโยชน์ของส่าเหล้าที่ เกิดจากของเหลือใช้จากกระบวนการผลิต สุรากลั่นชุมชนนะครับ ผมก็สามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงวัวได้อีกทางหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นอกจากผมนำ ส่าเหล้านะครับ มาให้วัวกินแบบสดๆนะครับ กินเฉพาะ ส่าเหล้าล้วนๆเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าวันแรกที่ให้วัวกินก็ กินประมาณสัก 60% นะครับ ก็ยังพอเหลือหลงเหลืออยู่บ้างครับ ตัวละ 1 กระป๋องสีเนี่ยก็ยังพอเหลืออยู่ประมาณสัก 40% นะครับ เกินครึ่งถังนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจาก มื้อกลางวันของเขาเสร็จนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นครับ ผมก็นำส่าเหล้านะครับนำส่าเหล้าที่มีอยู่เนี่ยนะครับนำมาผสมกับฝุ่นข้าวโพดครับ นำมาผสมกับฝุ่นข้าวโพดก็สังเกตว่าวัวก็กินดีตามปกติครับ กินดีเหมือนกับกินฝุ่นข้าวโพดโดยทั่วไปเห็นไหมครับท่านผู้ชม ครับทั้ง3ตัวนะครับ กินกันอย่างอร่อยอร่อย เหมือนกับกินฝุ่นข้าวโพดปกตินะครับแต่ทั้งนี้ ฝุ่นของมันจะน้อยลงเพราะว่าเราผสมน้ำของส่าเหล้าไปนะครับรวมถึงส่าเหล้าเองก็มีโปรตีน สูงในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าการนำส่าเหล้ามาคลุกเคล้ากับฝุ่นข้าวโพดก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับวัวได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งถือเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ มีวัตถุดิบดังกล่าวอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนนะครับ สำหรับฝุ่นข้าวโพดและส่าเหล้านะครับเมื่อนำมาผสมกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มี ความหอมของส่าเหล้านะครับมีกลิ่นแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ลดปริมาณฝุ่นที่ปกติเจ้าวัวกินก็จะคลุ้งคละคลุ้งไปด้วยฝุ่นของข้าวโพดนะครับ ตัวต่อมาครับ เจ้าหมูหยองเห็นไหมครับเจ้าหมูหยองก็กินดีตามปกติครับ อาจจะกินเก่งกินดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับก้มหน้าก้มตากินกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ต่อไป อีกตัวหนึ่งครับ เจ้า โดนัทครับผม เจ้าโดนัท เห็นไหมครับก้มหน้าก้มตากินครับ ปริมาณของเจ้าโดนัทผมอาจจะให้น้อยไปนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มอีกนิดนึง กินกันอย่างอร่อยอร่อยครับท่านผู้ชม ครับการประยุกต์ใช้วัตถุดิบ อาหารสัตว์ในชุมชนนะครับสิ่งไหนที่พอจะสามารถประยุกต์ใช้ก็ นำมาใช้เพราะว่า เป็นการประหยัดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ นำสาระ นำเทคนิควิธีการเลี้ยงวัว คิดว่าน่าจะเป็นการประหยัดต้นทุนนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่ง สาเหล้าผมก็ได้มาฟรีนะครับฝุ่นข้าวโพดผมได้มากิโลละ2 บาทนะครับเพราะฉะนั้น มื้อหนึ่งวันหนึ่งก็สามารถที่จะประหยัดต้นทุน เรื่อง ค่าใช้จ่ายอาหารวัวได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับยังไม่ถึง500คนเลยครับสำหรับยอดวิว ครับงั้นฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับกดแชร์เพื่อที่ให้คนอื่นเขาได้เห็น คลิปสาระต่างๆของผมด้วยขอบคุณและสวัสดีครับผม